EP ที่สี่ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะระณะสัมปันโนสุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโรปุริสะทัมมะสาระถิสัตถาเทวะมะนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรังปุญญักเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวาโอระหังปะโพตัญจามหาราชา ตวังมังโปกาสถุโนทีปัง กาเลเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวะ ทัตตาปิยังกันตังปาลีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหุ ปัสสมนังธัมมเตเชนะโสทินาสัน นัสสันตุปัทวาสัพเพยะภาวูปสเมนตุเต สักตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตัง โลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวาโอละหังปะโพตัญจามหาราชา ตวังมังโป สัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสักโกปัจฉังมิส ทัสมิงกินเนวะ ทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังทนัง สัพเพชนาพหูชนา ปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตัง เทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุนปสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริลาหูสะ ปะสมะ นังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยา วุปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยาทิ ยะทิทัง จัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวาโอละหังปะโพตัญจามหาราชา ตวังมังโปสาธุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเทสิสิเท กินจิเทโวเยจัก สัก โกปัจฉังมัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สาลีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังทะ จาทานัง สัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรังปาลิลาหูปะตะปัสสมานังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพลูคาวุปสเมนตุเต